สวัสดีครับเพื่อนๆสายลุ้นทุกท่านนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หลุมเทรดลุ้นโชคนั่นเองนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในรอบ สิบหก นาฬิกานะครับ นี่คือลักษณะของหลุมเทรดนะฮะ ก็จะมีหมายเลขเต็มไปหมดเลยนะครับ กระจัดกระจายอยู่ทั่วนะฮะ หลุมเทรดทั้งหมดจะมีอยู่ สามสิบสอง หลุมนะฮะ และแต่ละหลุมก็จะมีหมายเลข หก หลุม หก หลุมทั้งนั้นเลยนะครับ และจะมีนะฮะหลุมพิเศษอีก สอง หลุมนะฮะ เดี๋ยวจะเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับ ในรอบถัดไปเนี่ยนะครับ จะมีหมายเลขไหนบ้างนะที่จะอยู่ในหลุมพิเศษนะครับ ก็ได้ลุ้นกันไป วิธีการเล่นก็คือเราจะใช้ลูกปิงปองนี้ครับ โยนเข้าไปในหลุมเทรดลุ้นโชคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อ่า มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้นฮะ โยนไม่ลง ลงไปแล้วครับเพื่อน อ่ะ เข้ามาดูกันนะครับ นี่ฮะ ก็คือหมายเลขนะครับที่อยู่ในหลุมนี้นะครับ อ่า มาดูว่าหลุมนี้จะเป็นหมายเลขอะไร เปิดมาดูแล้วนะ เป็นหมายเลขสามครับเพื่อนนะฮะ ได้ลุ้นกันแล้วนะครับ ในรอบ สิบหก นาฬิกานะครับ สำหรับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นหมายเลขสามในรอบ สิบหก นาฬิกา เดี๋ยวในรอบถัดไปนะฮะ ก็คือรอบ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ เราจะมาลุ้นกันว่านะครับ จะมีหมายเลขที่อยู่ในหลุมพิเศษก็จะอยู่ หนึ่ง กับ สอง นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในรอบ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ